ก็คือถั่วเหลืองนะคะ ทุกคนแล้วก็มี ถั่วแดงนะเรานึ่งนะคะ ทุกคนเราจะเอาไว้ทานนะคะ เป็นเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายนะทุกคนนะ ทุกคนคะนี่คือถั่วนะทุกคน ถั่วที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ อันนี้เราจะ แพ็คใส่ถุงแล้วแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ทุกคนนี่ เราจะทำแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ทำแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะทำแพ็คแบบนี้แล้วแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เพราะว่า เวลา เราจะกินเนี่ยเราก็เอาออกมาเนาะแล้วก็กินคู่กับนมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้คือ ถั่วเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนนะคะ ทุกคน เราจะสามารถเพิ่มโปรตีนให้เรา นี่นะคะ ทานทุกวันวันละนิดนะคะ หรือจะ ไม่ต้องทุกวันก็ได้นะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าโปรตีนนี่มีอยู่ใน อาหารหลากหลายนะทุกคน แต่ว่าเราจะลดน้ำหนักเราต้องทานแบบ โปรตีนให้ถึงอะค่ะทุกคน ยิ่งเราตัว อ้วนมากน้ำหนักเราเยอะนะคะ เราต้องทานโปรตีนให้พอ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราลดน้ำหนักนะคะ ถ้าโปรตีนไม่พอเนี่ยพอถึงเวลาที่ เราลดน้ำหนักได้แล้วเนี่ยนะคะ แล้วมันจะกลับมาโยโย่อีกนะคะ ทุกคนกลับมาหิวอีกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราโปรตีนถึงเนี่ย เราจะ ไม่โยโย่นะคะ ทุกคนเราก็จะเหมือนแบบว่าร่างกายของเราเนี่ย เราจะมีกล้ามเนื้อแล้วก็แข็งแรงแล้วก็สุขภาพของเราก็จะ คือหมายถึงว่า หุ่นดีถาวรนะคะ เพราะว่าเรามีกล้ามเนื้อนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราออกกำลังกายด้วยเนาะแล้วก็ลด หุ่นลดพุงของเราเราออกกำลังกายออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราลดไขมันนะทุกคนที่ไขมันที่อยู่เกาะตามตัวเรานะคะ ทุกคน แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นกล้ามเนื้อเนาะ ก็เลยต้องทานโปรตีนเสริมให้ขึ้นเยอะขึ้นนะลดพวกแป้งอ่ะทุกคน ธรรมดาจะทานข้าวเยอะมากเลยค่ะ ทานข้าวเนี่ยโห ทานข้าวเยอะทานเส้นเยอะตอนนี้งดนะคะทานนิดหน่อยนะคะไม่ได้งดเลยนะคือลดลงนะทุกคนแล้วก็มาเน้นโปรตีนนะคะ ทุกคน โปรตีนได้จากอะไรคะได้จากพวกถั่วต่างๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ไข่นะคะ ก็มีในผักด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็มี ใน เนื้อชนิดต่างๆนะคะ แหล่งโปรตีนก็จะอยู่พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เห็นไหมนี่ถั่วนะคะเป็นถั่วแดงด้วยนะ ก็ไม่ได้ทานวันหนึ่งเยอะเกินไปนะคะ ก็คือทานหลายๆชนิดนะคะ ฟักทองด้วยอะไรด้วยนี่นะคะนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอทำให้เสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วมีหลายชนิดนะคะ สามารถ นะคะ กินได้ทุกชนิดเลยนะคะ เราแช่ไว้แล้วก็เอามานึ่งนะคะ แช่ไว้สัก1 ชั่วโมงขึ้นไปก่อนนะคะ แช่น้ำแล้วก็เอามานึ่งนะทุกคนเนี่ย นะแล้วก็เก็บแบบนี้ใส่ช่องฟรีซไว้จะไม่เสียนะคะ จากนั้นเราก็มากินแบบว่าใส่กับนมใส่กับอะไรนะคะ ทุกคน แล้วก็จะไม่เน้นพวกหวานนะคะ งดพวกหวานนะคะ แล้วก็ งดน้ำตาลได้จะดีมากเลยนะคะ ทุกคน ไม่งั้นอ่ะ มันก็จะลดไม่ได้ เพราะว่า เรากินแป้งเยอะกินน้ำตาลเยอะทำให้เราแบบว่า <laughs> ไขมันนี่แบบโอ้โหทุกคน เชื่อไหมน้ำหนักขึ้นมาประมาณ 30 กิโลนะคะ โอ้โห ลงยากมาก ทุกคนใช้เวลามานี่แบบ ตอนนี้ก็เลยรู้แล้วว่าการลดไขมันเนี่ย น้ำหนักเราจะไม่ค่อยลงนะคะ แต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยจะเฟิร์มขึ้นนะเพื่อนๆ นี่นะคะ กินแค่วันละแค่นี้นะคะ แล้วก็ผสมอย่างอื่นไปด้วยเนาะ กินไข่กินอะไรไปด้วย ก็คือ ให้เราเนี่ยนะคะ ดูที่ น้ำหนักตัวของเรานะทุกคน สมมติว่าเรา หนัก 80 กิโลอย่างนี้นะทุกคน เราก็เอาไปคูณกับ 1.5 นะคะ ก็จะออกมาเป็นค่าของโปรตีนที่เราต้องกินทุกวันนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ก็คือ ไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ใน Google หรือในผู้รู้ที่เขาอธิบายไว้เนาะว่า อาหารในแต่ละชนิดเนี่ยมี พวกโปรตีนอยู่กี่กรัมนะคะ ไข่1ใบนะคะ ก็มี 4 กรัม หรือว่า 6 กรัมนี่แล้วแต่ว่าไข่เบอร์อะไรด้วยนะคะ ทุกคนจะมีเบอร์ 1 เบอร์ 0 เบอร์อะไรเนี่ย ก็จะไม่เท่ากันนะทุกคน โอเค คุยไปคุยมาเสร็จแล้วนะคะ <laughs> โอเค ขอเก็บใส่ตู้เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้แบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็ไปแช่ ช่องฟิตไว้เลยนะคะ ตัวนี้รอให้เขาเย็นก่อนนะ ตัวนี้ก็อุ่นๆอยู่นะคะ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ค่ะ ทุกคน ลาไปก่อน บ๊ายบาย